ทุกคน เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องบังลี Channel นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาทำขนมโคนะครับทุกคนแบบสมัยโบราณนะครับดูนี่ครับเครื่อง แทนแทนผงข้าวเหนียวนะครับนี่คือข้าวเหนียวนะครับทุกคน ดูว้าว คือเราจะต้องทำแบบนี้นะครับทุกคนคือเราจะต้องตักพอพอประมาณเท่านี้อ่าแล้วก็เราก็ใส่ไปในนี้นะครับทุกคน ใส่ในนี้นะครับแล้วก็เราก็หมุน หมุน ให้มันออกน้ำอ่าดูดู สังเกตว่ามันค่อยๆออกนะครับอ่า แล้วก็เราก็ตักแบบนี้ใส่ ในรูแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เราก็หมุนต่อนะครับ เพื่อให้มันกระจายออกเป็นน้ำนะครับดูนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแทนผงข้าวเหนียวนะครับ นี่คือการกรองนะครับทุกคน
Apa ni?
นี่คือการกรอง
กรองก่อนโบราณ
แบบ สมัยโบราณนะครับดูนะครับทุกคนสวยมากว้าว ว้าว โอ้โหสวยมากนะครับทุกคน ดูเขาก็จะบีบให้ออกน้ำนะครับทุกคนแล้วก็ในนี้ก็มีจะเศษเศษเต็มไปหมด เราก็ต้องเอาเศษ ข้างในนี่แหละ วิธีสมัยก่อนนะครับ นี่ ผ้านี่เขาทำเองนะครับ ที่เราบีบน้ำมันออกเต็มแล้ว โอ้ ออกก้อนเลย นี่แบบสมัยก่อนนะครับ ใครไม่เคยดูก็กดดูได้นะครับผม แบบโบราณ โอ้ โคตรที่ เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ ปั้นได้นะครับปั้นกับไอ้นี้ เราก็มา มาใส่แบบนี้นะทุกคน ใส่กับนางผึ้งแหวนอ่ะดูดูผมจะให้ดู แบบชัดเจนเลยอ่า นางผึ้งแหวน ภาษาใต้นะเออ นี่นะ คือเขาทำแบบนี้นะเขาหั่นหั่นหั่นออกมาเป็นชิ้นๆ เออเขามาใส่ในนี้ เออและสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ นี่ทุกคนวิธี ของเขานะครับทำให้มันเป็นวงกลม ตั้งตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงกลางอ่า ได้หนึ่ง ก็คือต้องทำให้หมดนะครับ ห้ามให้เปลือง ไป ได้อีกหนึ่งลูก เราก็ทำการต้มน้ำแล้วนะครับทุกคน ไอ้ต้มน้ำ ครับ ในหม้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนเทลงน้ำนะครับ ลูกลูกอันนี้นะครับเทลงน้ำผมก็ พร้อมที่จะใส่แล้วนะครับผม มา นี่ ทิ้งลงไปเลย เออ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆให้จนหมดนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอทำแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะตักแล้วนี่ เหมือนลูกชิ้นเลย ก็ใส่นี่ เออ ที่มันลอยก็คือสุก เหมือนลูกชิ้นป่ะเออเดี๋ยวเราจะผสม กับ มะพร้าว บดแล้วอ่าดู นี่ ใส่ไป เออโอ้ก็เป็นขนมโคแบบง่ายๆนะครับแบบสมัยโบราณก็ทำกัน นี่คือเครื่องมือนะครับเขาใช้กันนะครับ นี่คือทำเองนะครับผม ทุกคน แล้วนะครับแต่ว่ามันยังร้อนอยู่นะครับทุกคน ดูควันดู นี่สังเกต คือมันร้อนมาก เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินกันดูนะครับ นี่ทุกคน ขนมโค อืม อร่อย บ๊ายบาย